ใครที่กำลังมองหาทุนฟรีนะครับคลิปนี้แจกฟรีไปเลยนะครับท่านละ ห้าสิบบาทฟรีไปเลยนะครับผมไม่ต้องมีการฝาก ไม่ต้องมีการทำเลยทั้งนั้นเลยครับรับเลยนะครับผมส่วนวิธีการรับนั้นง่ายๆมากเลยนะครับอันดับแรกนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับเกี่ยวกับเกมที่อยากแนะนำนะครับผมหรือว่าจะเป็นสูตรวิธีการ bet นะครับหรือคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดบูมก็ได้นะครับสอง กดไลค์กดติดตามช่องแอดบูมสูตรสล็อตกดกระดิ่งด้วยนะครับผม นะครับตามนี้นะครับผมอันดับที่สามนะครับสำคัญเลยเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาด เวลาแอดบูมไลฟ์หรืออะไรต่างๆนะครับผมเมื่อทำเสร็จแล้วแจ้งแอดมินได้เลยนะครับผม มาดูสามอันดับเกมแตกง่ายประจำสัปดาห์กันเลยนะครับผมมาว่าจะมีเกมอะไรกันบ้างนะครับ อันดับที่สามก่อนเลยนะครับกับ Rooster Rumble หรือไก่ชนนั่นเองนะครับผม เกมไก่ชนค่อนข้างที่จะนิยมนะครับเนื่องจากความน่ารักความโหดดุดันของไก่น้ำเงินไก่ขาวนะครับผมเตะกันทีเดียวนี้รางวัลแตกโคตรโหดเลยนะครับผมขนาดโดบยายังไม่แตกขนาดนี้นะครับ ชนกันเข้านี่คูณสองรางวัลรวมก็คูณเรื่อยๆนะครับยิ่งตีกันยิ่งคูณ คูณแล้วยิ่งเตะ เออเอาดิ นะครับผมเอาแล้วนะครับนี่ใส่กันแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมตีกันนะเงินเด้งเงินเด้งเลยนะครับผมโอ้โห ในบ่อนไม่มีให้รับชมอย่างนี้นะครับมีเพียงเว็บตรงจากแอดบูมที่อยู่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะครับผมเออ เตะกันอีกแล้วอือหกพันสี่ เตะกันอย่างมาวัน อือคูณสองคูณห้าสิบหกครับผม แนะนำเลยนะครับกับไก่ชนนะครับใครที่กำลังมองหาดูเตะกันดีเดียวนะครับผมโอ้โห คูณ สี่ห้าร้อยหกร้อยแป๊บเดียวครับ เตะกันโคตรโหดเลยนะครับผมรางวัลก้อนโตนะครับ โอ้โหอันดับสามถือว่าสุดยอดนะครับทั้งมันทั้ง ได้เงินนะครับผมเออ โอ้โห นะครับคูณสอง ปั๊บเตะอีกคูณสาม คูณสี่จับหมื่นหนึ่งเลยนะครับผมอันดับสามถือว่าที่สุดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมอันดับสองต่อกันเลย นะครับสำหรับไก่ชนถือว่าไม่ขี้ร้ายขี้เหร่นะครับมาอันดับสองกับสาวถ้ำนะครับผม Teaser of Attack เกมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าหรือเกมใหม่ก็เป็นที่โด่งดังนิยมกันกับสาวถ้ำนั่นเองนะครับผม เพียงแค่เริ่มปั่นนะครับรางวัลนอกและรางวัลในดีสุดๆนะครับระบบหกทางนะครับอย่างที่แอดบูมเคยบอก กับทุกๆคลิปนะครับนี่ super mega ครับผม นะครับ ไป อันนี้คือ bet รอบหน้าห้านะครับผมมาเดี๋ยวคลิปนี้คือจะปรับให้ดูขึ้นสามสิบนะครับผม ว่าการแตกของสาวถ้ำนั้นมาขนาดไหนแต่ว่าแนะนำเลยว่าแตกดีโคตรนะครับทุนร้อยทุนห้าสิบแตกได้หมดนะครับผมแตกทีรางวัลคูณโคตรโหดนะครับแนะนำเลยรีบเลยนะครับผมกับสาวถ้ำอันดับสองนะครับในสัปดาห์นี้เดือนนี้เท่านั้นนะครับผม แป๊บเดียวขึ้นหมื่นนะครับแตกดีมากเลยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาเกมนี้แหละ คือตัวทำเงินทำกำไรในช่วงเวลานี้เท่านั้นนะครับผม เออแตกอือหือดูดิ คูณหกคูณห้าคือรางวัลเข้ารัวนะ เบ็ดดอกไหนได้ดอกนั้นนะครับผม รางวัลรวมหมื่นเจ็ดตอนที่ผมปั่นก็ยังตกใจเลยนะครับ ว่าเออ สาวถ้ำนี้แบบ เดือดนะในเรื่องการแตกนะครับผม เลยแนะนำว่าให้มาเล่นที่อันดับสองกับสาวถ้ำเลยเนี่ยครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่หนึ่งกันเลยนะครับ กับกิเลน pg เกมนี้ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามีรางวัลคูณ คูณเงินแล้วก็ spin ในเกมในตัวด้วยนะครับผมสมมติว่านัดนี้พลาดอาจจะมีสุ่มการเข้า free spin อีกหนึ่งฟรีนะครับผมดูนะ คูณสามครับกับกับอีกสี่รอบนะครับผม เออสามรอบนะครับผมยังไม่แปลกใจนะครับเพราะยังไม่มานะครับผม นิดนึงนะครับ ทุนมา หนึ่งพัน นะครับในคลิปนี้นะครับผมปังคนขอเยอะมากครับกับกิเลนนะครับผมเกมทำเงินนะครับ ปั่นไปนอนไปก็ยังได้อะเออ แต่บอกจะบอกว่าถ้าไม่ปั่นที่เว็บตรงนะครับ มันไม่แตกง่ายนะครับผมเลือกเว็บเลือกเกมให้ดีด้วยนะครับผม เว็บตรงแอดบูปั่นในทุกคลิปนะครับ อยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ อย่าลืมนะครับเข้ากลุ่มนะครับผมเนี่ยรางวัล super mega เจ็ดร้อยพันแปดหกสิบหก อันนี้คือปั้นจากทุนน้อยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับคูณสิบเก้า เท่าไหร่ครับ สองพัน คูณยี่สิบเอ็ดอือหือ อันนี้คือ หนึ่งพัน ได้ หนึ่งพัน ง่ายๆเลยนะครับ ได้แล้วก็ถอนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตาม รับเครดิตฟรีเลยนะครับ ตามต้นคลิปเลยนะครับผมใครได้แล้วก็ฝากคอมเมนต์กดหัวใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีก็ลากันไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ